ท่านผู้ชมคะความร่วมมือกันระหว่างรายการเพื่อประชาชนและก็สถานีออนไลน์สื่ออาสาประชาชนในการช่วยเหลือคนที่ลำบากเดือดร้อนนะคะใครที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้นะคะเดี๋ยวขึ้นหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอให้แต่กรณีที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายนี่มีมากกว่านี้นะคะอาจารย์วีรศักดิ์นี่แค่ตัวแทนเนาะพวกเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องดำเนินการต่อไปยังไงดีคะอาจารย์คะสี่ท่านนี้ก่อนอืม
คือในเบื้องต้นเนี่ยครับต้องสรุปข้อเท็จจริงก่อนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับมันมีตัวละครอยู่ทั้งหมดสามตัว
ค่ะ สามตัวด้วยกัน
ก็คือหนึ่ง ไฟแนนซ์
ค่ะ
ก็คือผู้ให้เช่าซื้อ
ค่ะ
สองก็คือผู้เสียหายกลุ่มนี้ซึ่งเดิมนั้นเนี่ยเขามีฐานะเป็นผู้เช่าซื้อกับไฟแนนซ์นะ
ใช่
ซึ่งถ้ามันมีอยู่แค่นี้มันไม่มีปัญหานะแต่เนื่องจากระหว่างที่ยังรถของเขาเนี่ยยังติดไฟแนนซ์ก็คือยังชำระค่าเช่าซื้อไม่ครบ
ค่ะ
นะเขาเองก็เดือดร้อนเห็นใจนะฮะเขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเขาก็เลยเอารถของเขาเนี่ยนะพยายามหาที่นะที่จะเอาไปจำนำ
ค่ะ
ก็ไปเจอเพจอันนี้นะ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเนี่ยนะครับเพราะมิจฉาชีพเนี่ยย่อมรู้ว่าจะดำเนินการหลอกลวงอะไรยังไงกับกลุ่มเป้าหมายที่มีความต้องการอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยมีการยื่นข้อเสนอเช่นดอกเบี้ยต่ำนะ
ใช่
ระยะเวลายาว
ค่ะ
นะแล้วก็เรื่องของการคิดค่าเช่าที่จอดเพราะต้องเอารถไปจอดนะเขาก็
ค่ะ
อ๋อ
คิดค่าเช่าอ่ะถ้าคุณสามารถเอาคืนไปเร็วก็ถูก
อืมเข้าใจ
แต่ถ้าคุณจอดแช่ไว้นานก็คิดมาแต่ที่นี่เขาเสนอคิดเพียงวันเดียวใช่
ก็แพงอืม
ค่ะคิดครั้งเดียวค่ะ
ไหมฮะ ครั้งครั้งเดียวนะฮะคิดครั้งเดียวก็เลยเป็นดึงดูดใจให้ทางนี้เอาไปจำนำทีนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอไปจำนำแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีการหลบหนีต่างๆก็ไม่เกิดปัญหานะไถ่ถอนเพราะทางนี้เขาพร้อมจะไปไถ่คืน
อืม ค่ะ
เพื่อจะเอามาชำระไฟแนนซ์ต่ออะไรต่างๆต่อแต่ปัญหาเกิดขึ้นว่าทางโน้นหลบหนี
เอารถหนีไปด้วยค่ะอาจารย์อือฮึ
เอารถหนีไปด้วยเพราะงั้นแล้วเนี่ยตัวละครสามตัวนี้นะครับก็มีความสัมพันธ์แตกต่างกันตรงที่ว่าพวกเขาเองนั้นเนี่ยนะครับกับเพจอันเนี้ยสิ่งที่เพจกระทำกับเขานั้นเนี่ยมันมีความผิดทางอาญาก็คือฉ้อโกง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะหลอกลวงนะครับโน้มน้าวให้หลงเชื่อ
ค่ะ อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปซึ่งประโยชน์
ค่ะ
ในกรณีนี้เนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยมีจำนวนมากกว่าหนึ่งราย
โอ้ตอนนี้เบื้องต้นสิบสามรายแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกอือฮึ
สิบสามรายก็เข้าลักษณะเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
ไม่ใช่ฉ้อโกงธรรมดาเพราะถ้าเป็นการฉ้อโกงธรรมดานั้นเนี่ยนะครับต้องรีบดำเนินการภายในสามเดือนไม่งั้นขาดอายุความเพราะ
แล้วถ้าฉ้อโกงประชาชน
ฉ้อโกงธรรมดามันยอมความได้แต่ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยอมความไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ฉ้อโกงประชาชนที่เราเคยรับรู้มาโดยตลอด อย่างเช่นแชร์
ค่ะ
หลอกให้เล่นแชร์ไม่ว่าจะเป็นแชร์แม่ชะม้อยในสมัยก่อน
โฟเล็กสามดีอะไรก็ตามแต่อืม
หรือแชร์น้ำมันอันเนี้ย เป็นลักษณะของฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะงั้นแล้วเรื่องอายุความมันไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าการที่ต้องไปแจ้งความแล้วจะติดตามเอาของคืนมาอันเนี้ยเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะที่เราคงจะต้องไปประสานในขณะเดียวกันความรับผิดของเรากับไฟแนนซ์ยังอยู่
ค่ะ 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 โอ้แสดงว่ามีสองสองคู่
ซึ่ง ใช่ครับ
คู่แรกก็คือผู้เสียหายรายนี้กับเจ้า
เราเป็นผู้เสียหาย ดำเนินคดีเจ้าของเพจฐานฉ้อโกงประชาชน
ตรงนี้ตำรวจจะเป็นคนดูแลให้เรา
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันระหว่างเรากับไฟแนนซ์นะฮะ
อ๋อ ก็อีกหนึ่ง
เรากับไฟแนนซ์นั้นโดยหลักไฟแนนซ์เนี่ยเขาประกอบธุรกิจ
ค่ะ
เมื่อประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยถามว่าในสิ่งที่เราทำอันนี้ต้องพูดกันในรายการให้มันชัดเจนแน่นอนนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้ด้วยว่าการที่เราเนี่ยยังติดไฟแนนซ์อยู่แล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะรถคันนี้ไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในนั้นเราเอาไปจำนำเรื่องของจำนำนั้นเนี่ยนะครับผู้จำนำเนี่ยต้องเป็นเจ้าของในทรัพย์ที่จำนำใช่ทีนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะอะไรแม้กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้ชัดแต่การจำนำนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราผิดสัญญาจำนำเมื่อไหร่ผู้รับจำนำมีสิทธิ์เอา
ก็คือไฟแนนซ์เท่านั้น อ๋อ
ของอันนี้หรือทรัพย์อันนี้เนี่ยออกขายทอดตลาด
อ๋อ
ออกขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินมาชำระหนี้
ค่ะ
นะ ทีนี้ในกรณีก็เท่ากับว่าคนที่จำนำเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของ
อือฮึ
เพราะงั้นการที่เราเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจำนำอันเนี้ยไฟแนนซ์อาจจะดำเนินคดีเราฐานยักยอกได้เพราะเป็นการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นแล้วเอาไปแสวงผลประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันไฟแนนซ์เองนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าหนี้ในทางแพ่ง
อือฮึ
เพราะมันยังมีค่างวดต่างๆต้องส่งทุกงวด
ต้องส่งทุกเดือนทุกเดือนอืม
ถ้าเราเองเนี่ยมีปัญญาส่งโดยไม่มีของใช้
ค่ะ
ไฟแนนซ์ผมคิดว่าเขาก็ไม่ติดใจมาดำเนินคดีอะไรกับเรา
ที่พวกเราได้ยินคำว่าผ่อนกุญแจใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ในเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยเนื่องจากว่าการเช่าซื้อในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสัญญาที่สคบหรือคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเข้ามากำกับดูแลเข้ามาควบคุมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระยะเวลาในการที่ไฟแนนซ์เนี่ยจะเข้ามาดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
สรุปง่ายๆคือต้องสี่เดือนสี่งวดเพราะว่าจะต้องผิดสัญญาสามงวดก่อน
อ๋อ
ไฟแนนซ์ถึงจะมีสิทธิ์ออกหนังสือทวงถาม
พวกเรา
เพื่อให้ส่งมอบแล้วก็ในหนังสือนั้นต้องให้เวลาอีกเดือนหนึ่งในการที่จะชำระ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วก็คือ
สี่เดือน
สี่ สี่เดือน
พวกเราที่นั่งอยู่นี่มีใครครบสี่เดือนไหมมีมีใครขาดส่งครบสี่เดือนหรือยังคะหรือกำลังจะเข้าเดือนที่สี่
คือตอนนี้เท่าที่ผมพูดคุยในเบื้องต้นเนี่ย
พูดคุยนอกรอบอืม
ของพวกเขาเนี่ยจะสามงวด
โอ้โหปริ่มมากเลยอาจารย์
นะ สามงวดพอสามงวดปุ๊บเนี่ยไฟแนนซ์ก็จะออกหนังสือ
ค่ะ
ทวงถามให้เวลาอีกงวดหนึ่งรวมแล้วก็คือสี่งวด
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้ในระหว่างนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า ดีที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ย เพราะยังไงก็ตามเนี่ย ไฟแนนซ์เนี่ยต้องรับรู้เรื่องของพวกเราแน่นอน ไม่เร็วก็ช้า
ควรจะไปพบไฟแนนซ์แล้วก็เล่าความจริงเลยไหมอาจารย์
ก็หาทางที่จะคุยกับไฟแนนซ์ไงเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยชะลอในการที่จะดำเนินการนะครับ แล้วอย่างหนึ่งไฟแนนซ์เนี่ยเขาอาจจะเข้ามาช่วยในการติดตาม
ค่ะ
นะ
ติดตามรถได้
ติดตามเอารถด้วยนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะมาบังคับคดีกับพวกเราเนี่ยมันก็ยาก นะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าไฟแนนซ์เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตาม
ค่ะ
นะก็จะเป็นประโยชน์
ก็น่าจะดีกว่า ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
นะครับ
คือกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์วีรศักดิ์เบื้องต้นเนี่ยค่ะทางรายการของเราก็ได้พากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งกับทาง ท่านผู้บังคับการนะคะกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์หรือซึ่งท่านก็มอบให้ทางท่านผู้กำกับสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามนะท่านพันตำรวจเอกเรืองศักดิ์ชุ่มจิตมารับแจ้งได้ได้พาไปที่กองปราบนะฮะแล้วก็หลังจากรับแจ้งเนี่ยท่านก็บอกว่าโดยปกติอะค่ะท่านอาจารย์วีรศักดิ์ท่านบอกกองปราบเนี่ยจะเป็นลักษณะคดีที่มีความเสียหายมูลค่ามากกว่าห้าสิบล้านแล้วก็ต้องมีความซ้ำซ้อนซับซ้อนในคดีความแต่ของกลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้อาจจะไม่ได้ซับซ้อน
ครับ ครับ
มากนักว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มูลค่าความเสียหายนี่คือตอนนี้ยังไม่ถึงนะแต่ไม่รู้ว่าถ้ารวมรวมกัน
ครับ
จะถึงหรือเปล่านะฮะอาจารย์ตรงนี้นี่โดยหลักการแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาใช้เวลาดำเนินการนานไหมอาจารย์ในคดีลักษณะเช่นนี้
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการนานหรือไม่นานนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ
คือสิ่งเป้าหมายก็คือการติดตาม
ค่ะ
ติดตามเนี่ยมีสองอย่างคือติดตามเจ้าของเพจ
อืม
คือผู้กระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
เอาตัวมาให้ได้
ค่ะ
กับสองติดตามเอารถยนต์ที่รับจำนำไว้เนี่ยนะซึ่งมันพาหลบหนีไม่ยอมให้ไปไถ่ถอนเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็ต้องติดตามตรงนี้
อาจารย์คะถ้ารถตามไม่ได้สมมุตินะไม่ว่าจะชำแหละก็ตามหรือออกต่างประเทศแล้วเจ้าของไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแต่รถไปแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ
จับตัวเจ้าของเพจมาได้แล้วจะช่วยอะไรผู้เสียหายเหล่านี้ได้ไหมคะ
คืออย่างน้อยพอจับตัวมาได้นะครับก็จะได้มีข้อมูลว่ามีขบวนการกี่คนแล้วก็ตัวเขามีบัญชีอยู่ที่ไหนยังไงอย่างน้อยเงินที่เขาเอาไป
ค่ะ
แปลรถมาเป็นเงินแล้วก็ได้ไปอายัดตรงนั้นได้แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมมองดูว่าในเรื่องของกองปราบต้องเห็นใจนะครับว่า
ค่ะ
งานเขาเยอะเพราะงั้นก็เลยต้องมีกฎเกณฑ์นะแต่
แต่ว่าลงเขาก็จะประสานโรงพักให้ค่ะอืม
เรื่องนี้เนี่ย นะเรื่องนี้เนี่ยต้องลองหารือกับทางตำรวจเศรษฐกิจดูเพราะมันกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าตำรวจเศรษฐกิจสามารถที่จะมารับดูแลเรื่องนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับในทางรูปคดีด้วย
ค่ะ อืม ได้เดี๋ยวเราจะได้ประสานงานกับตำรวจเศรษฐกิจแต่อย่างน้องเอเนี่ยเป็นตัวแทนของเพื่อนๆวันนี้อยากจะถามอะไรอาจารย์วีรศักดิ์เพิ่มเติมไหมพอฟังอาจารย์อธิบายแต่ละขั้น
นะครับ ครับ
ค่ะ
ตอนเช่นนี้
ถ้าในกรณีเราเลือกที่จะไม่ส่งไฟแนนซ์เลย
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
เรื่องส่งไฟแนนซ์เลยคืออย่างน้อยไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้อง ทางแพ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคดีอาญานั้นเนี่ย เขาจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการยังไงมันสามารถยอมความได้ในเรื่องยักยอกนะครับ
ค่ะ
อาจจะพูดคุยเห็นใจเขาเขาอาจจะนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับเรื่องนี้
อืมแต่ถ้าเกิดเราไม่ส่งไฟแนนซ์นะนะคะคนที่เป็นคนค้ำประกันจะลำบากใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คือถ้าเราไม่ส่งไฟแนนซ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนค้ำนะหรือว่าเป็นคน
คู่สัญญา
คู่สัญญาเองเนี่ยต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้
ฉะนั้นการรับผิดชอบในที่นี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะของ
ครับ
เราไม่แน่ใจนะเขาอาจจะมาดูทรัพย์สินมีบ้านมีที่ดินใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อ่าเขาก็อาจจะ
ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งอย่างกรณีของ
อือ น้องบี
คุณบีนะคุณบีเนี่ยปรากฏว่าเขาเอาบัตรประชาชนนะฮะของคุณดีเนี่ยมาอ้างกับคุณเพราะงั้นในส่วนของคุณดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นผู้เสียหายอยู่สองส่วน
อ่า
ก็คือในส่วนที่เขาถูกเพจเนี่ยหลอกให้เอารถไปจำนำ
ค่ะ นี่คดีแรกอือฮึ
นะฉ้อโกง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็เป็นผู้เสียหายเพราะมีการเอาบัตรประชาชนของเขาเนี่ยไปแอบอ้างโดยเขาเนี่ยไม่ได้เห็นยินยอม
อืม
แล้วเขาเองก็จะตกที่นั่งลำบาก นะเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ร่วมกระบวนการกับเจ้าของเพจ
ทั้งนั้นที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะนะฮะ
ใช่ครับเพราะงั้นในส่วนของคุณดีนั้นเนี่ยก็ต้องแจ้งความนอกจากแจ้งความในเรื่องของถูกฉ้อโกงแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้งความว่ามีการเอาเขาไปแอบอ้างโดยเขาไม่รู้เป็นการปลอมเอกสารหรือใช้เอกสารปลอมของเขานะครับอันนี้นะครับ
อ่า คุณดีต้องไปแจ้งความนะคะอาจารย์คะอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเราก็เดี๋ยวเราก็จะประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อนะฮะทั้งตำรวจในท้องที่ที่แต่ละท่านไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจเศรษฐกิจอย่างที่อาจารย์วีรศักดิ์แนะนำนะอาจารย์คะถ้าหากว่าเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็มีความคิดเนี่ยนะฮะร้อนเงินอยากจะเอารถไปจำนำอาจารย์อยากจะแนะนำยังไงฮะอาจารย์
ครับ ครับ คือผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้า
ค่ะ
คุณจะ เอารถไปจำนำเนี่ยต้องศึกษาเพจให้ดีแต่ ให้มีความจำเป็นที่สุดเท่านั้นถึงจะทำนะครับเพราะอย่าลืมนะในหลักกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของ เมื่อเราไม่เป็นเจ้าของเนี่ยเราเอาไป
อ่า
จำนำเนี่ยมันผิดหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
มันผิดหลักแล้วแต่ก็เห็นใจนะครับเพราะความจำเป็นบางครั้งเหมือนกับกรณีกู้เงินนอกระบบ
ค่ะ
นะ อันนั้นก็เป็นเรื่องเห็นใจเพราะเวลาไปกู้ในระบบเนี่ยเขาเรียกหลักประกันอย่างโน้นอย่างนี้
ยากขั้นตอนอืมค่ะ
ก็ไม่มีหลักประกัน ปัญหาในระบบเขาก็ไม่มีเงินให้เราก็เลยจำเป็นต้องไปกู้เงินนอกระบบพอกู้เงินนอกระบบเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
นักไอ้นักทวงหมวกกันน็อกอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ
นะอะไรต่างๆบ้างเพราะงั้นปัญหานี้เป็นปัญหาสังคมนะครับ
อืม
ที่ก็ต้องเข้ามาช่วยกันดูแล
แสดงว่าพวกเราเองก็ต้องพยายามดูแลตัวเราเองก่อนนะนะอะไรที่สุ่มเสี่ยงกับการทำผิดกฎหมายอย่าเด็ดขาดเลยแล้วก็ในกรณีถ้าเนี่ยรถกับเงินเนี่ยเงินแค่สี่หมื่นรถเป็นแสนเลยนะที่เราต้องรับผิดชอบต่อเนี่ยอาจจะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ
ก็เราอาจจะต้องแบบโอ้โหลำบากอีกพอสมควรเลยนะงั้นเดี๋ยวในเรื่องนี้นะท่านผู้ชมทางรายการเราก็จะติดตามความคืบหน้าแล้วก็รายงานให้ทราบอีกแน่นอนนะแต่เราก็โชคดีนะที่มีทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะมีอาจารย์วีรศักดิ์ที่คอยให้คำปรึกษา
ครับ ยินดีครับ
นะกับผู้เสียหายด้วยนะคะแล้วก็ประชาชนท่านใดที่ชมรายการอยู่นะฮะมีปัญหาลำบากเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องข้อกฎหมายก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้ที่รายการของเรานะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยบอกทุกคนว่าเราจะอยู่ข้างกันนะฮะคอยช่วยเหลือกันคอยให้คำปรึกษากันแต่ขอให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
จิตใจดีๆไว้ก่อนนะนะ
ค่ะ
ต้องสู้ครับสู้ครับ
ทุกปัญหามีทางอืม
ค่ะ
สู้
ต้องสู้นะคะเพราะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปท้อแท้หรือว่าไปคิดอะไรให้มันมากมายนักนะครับปัญหามันมีไว้สำหรับแก้นะฮะ
ทุกคนก็ ใช่ ใช่
ค่ะ
อันนี้ต้องให้เป็นกำลังใจครับ
ค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิรศักดิ์และก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ